สำหรับวันนี้นะคะ สมายก็จะอาสาไปสัมภาษณ์นักแสดงช่อง เจ็ดHD กัน ว่าเขามี To Do list สิ่งที่อยากทำอะไรกันบ้างสำหรับตัวสมายเองก็อยากจะ มีละครสักสิบเรื่องค่ะ ให้คุณผู้ชมได้ชมกัน แต่ว่าคนอื่นจะเป็นยังไงนั้นไปชมกันเลยค่ะ
จริงๆมี plan ไว้หลายอย่าง อย่างแรกก็จะพยายามเรียนให้จบ เพราะว่าเราจะได้ทำงานได้เต็มที่มากยิ่งขึ้น ก็อยากจะทำงานให้เต็มที่ แล้วก็มีแบบอยากซื้อรถ เพราะเราแบบก็ดูเรื่องรถไว้ค่อนข้างเยอะ เป็นแบบเหมือนชื่นชอบเรื่องรถอยู่แล้วอะไรเงี้ย อ่า ก็อยากจะดูเรื่องนี้เป็นหลักครับ
อยากจะทำลูกเป็นอย่างแรกนะครับผม ผมจะเอาลูกปีกระต่ายให้ได้ To do list ปีนี้นะครับ เป็นของขวัญ ต้องมีน้อง เอาไว้ให้ภรรยาผม เพราะว่าภรรยาผมอยากมีมาก ๆ ครับ
To do list ที่จะทำปีนี้นะคะ ที่น่าตั้งใจเลยก็คือจริงๆน่าเป็นคนที่ชอบดนตรีมากค่ะ อย่างเช่นไวโอลีนเปียโนอะไรอย่างเงี้ยถ้ามีโอกาสน่าก็จะแบบไปเรียนเพิ่มเติมค่ะ ก็ส่วนมากอะเวลาว่างๆน่าก็จะหัดเล่นเองทาง YouTube ค่ะ ก็จะเล่นกีตาร์ที่สามารถเล่นได้ แล้วก็เลยเลือกที่แบบว่าอยากจะไปเรียนไวโอลีนมากกว่าค่ะ
ปีหน้านะคะพีพีตั้งใจนะคะ อยากจะเล่นละครกับการ์ตูนนะคะ แล้วก็พี่เบนอีกสักสองสามเรื่องเลยค่ะ อันนี้คือสิ่งที่คาดฝันไว้เลย ว่าจะได้เล่นกับเพื่อนอีก
เก็บเงินให้ได้เท่าไหร่ดี เก็บเงินให้ได้สัก สามสิบล้านเลยเหรอคะ <laughs> เก็บเงินให้ได้หลักล้านอะไปเที่ยวต่างประเทศค่ะ ตอนแรกว่าจะไปตั้งแต่ปีนี้แต่ว่า ตังค์หมดตังค์หมด
อุ๊ย หมดเวลาเส้นทางบันเทิงแล้วค่ะ ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกๆคนนะคะ
I want you to know ไม่ต้องกลัวฉันมองอยากให้เธอลองติดฉันดูสักที and you will love me. I just wanna know คิดเหมือนกันหรือเปล่ามันและคงจะดีถ้าโลกนี้มีแค่เพียง just you and me อยากให้เธอติดฉันดู Oh yeah, oh yeah, oh yeah. อยาก